ครับผมวันนี้นะครับสวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมครับผม มาดูงานของช่างสัมพันธ์วันนี้นะครับ ส่งแคมครับผม แคมตัวใหญ่นะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด ครับผม ดูสันครับสันนี่เจ็ดมิลไล่ปลาย ดูด้ามครับผมเป็นไม้พยุง ดูนะครับความยาวของด้ามอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วครับผม เป็นมีดใช้งานทั่วไปทำจากเหล็กแหนบชุบแข็งด้วยน้ำมันครับ น้ำหนัก น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งกิโลพอดีเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับทดสอบคมครับผม ดูนะครับ มีซองใส่ด้วยครับ ขออภัยครับผมเป็นหวัด นะครับมีซองใส่ให้ด้วยครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ